สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับกับผมเดียวธีรเดชงามเหลือหรือว่าธันชนนท์งามเหลือนะครับพูดคุยกันสาระดีๆเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะมีประเด็นที่หยิบยกมาจากรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการที่ใครก็แล้วแต่ หากว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะไปสมัคร การใช้แอปพลิเคชันรับชมภาพยนตร์ในรูปแบบสตรีมมิ่งจากแอปแอปหนึ่งนะฮะ แล้วก็ต้องการเข้าไปแชร์กับกลุ่มคน ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่ามีผู้เสียหายเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่ามิจฉาชีพนั้นแฝงตัวอยู่ในกลุ่มต่างๆอ่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรนะครับไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับ ในรายการสถานีประชาชนซึ่งผมมีการหยิบยกมาให้ได้ฟังในรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นของเราครับ ทุกวันนี้เราไว้ใจใครได้บ้างครับยิ่งถ้าเกิดว่าไปเจอกันในโลกออนไลน์เพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยไปเอารูปภาพ ของคนที่อยู่ในโซเชียลนะฮะมาสร้างโปรไฟล์ปลอมอาจจะมีการสร้างชื่ออะไรขึ้นมาด้วยเพื่อมาแฝงตัวอยู่ในกลุ่มต่างๆนะฮะวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนี้ฮะเรียกว่าเขาต้องการออกมาเตือนภัยให้กับผู้คนนะว่าอย่าไปหลงกลแบบนี้อย่างเด็ดขาดครับคุณจมนภาจงรักธนสกุลครับเป็นผู้เสียหายนะครับ
สวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาช่วยกันวิเคราะห์ไขคำตอบครับคนนี้เนี่ยทำงานต่อต้านเรื่องของภัยไซเบอร์มาไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วแหละฮะ ท่านโกเมนพิบูลโรจน์ครับผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ครับสวัสดีสองท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุยกับชนนภาเนาะคุณชนนภาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครือข่ายกับเราละ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเห็นมีการทำคลิปในการเตือนภัยผู้คน
อืม
ไม่ให้ไปหลงกลหรือว่าเป็นผู้เสียหายและเกือบจะโดนภัยซ้อนเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
ใช่
เออเอาเอาประเด็นแรกก่อนนะกันนะที่ว่าเราไปเจอผู้ก่อเหตุเนี่ยที่เขาแอบอ้างแพลตฟอร์ม
ค่ะ
ดูแบบสตรีมมิ่ง
ค่ะ
คือวันหนึ่งเราอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วต้องการที่จะโหลดแอปไว้แล้วก็ต้องการแชร์ผมเคยเหมือนกันว่าเขาเขาสร้างกลุ่มมาว่าขอแชร์ใน สี่ห้า คนแบบ
ใช่
เราสนใจอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้ว ผู้ก่อเหตุเขามาทักทายยังไงครับ
โอเคคือเริ่มต้นแอปพลิเคชันอันเนี้ยมันเป็นแอปพลิเคชันดูหนังที่เราต้องมีการเสียเงินเข้าไปดู ซึ่งเขาจะมีหลากหลายราคาค่ะ แต่ว่าของเตยเนี่ยเตยเลือกราคาที่มันแพงสุด ราคาแพงสุดนี่คือเราสามารถดูจอทีวีได้โดยที่ภาพไม่แตก
อืม อืม
ใช่ แต่ว่าราคาแพงสุดเนี่ยหนึ่ง account จะสามารถดูได้สี่ท่าน
ค่ะ
นั่นหมายความว่าคนทั่วๆไปเขาก็จะแชร์กัน ก็จะตกคนละร้อยกว่าบาทจากที่เราต้องจ่ายคนเดียวเดือนละห้าร้อยแล้วก็คือถ้าเราไปหารกันเราก็จะตกเดือนละหนึ่งร้อยห้าบาทประมาณนี้
อืม
อ่า
ซึ่งเตยเองอะค่ะก็ไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายตรงนั้น เราก็อยากได้ของถูก
อืม
คือทีเนี้ยเตยก็เลยเข้าไปในกลุ่ม Facebook เตยก็ search หาว่า หารบ้าน พูดแอปพลิเคชันได้ใช่ไหมคะ
อ่าหารบ้านตึ๊ดๆๆแล้วกันอา
โอเคหารบ้านแอปดูหนังแอปนี้
ครับ
ซึ่งจริงๆมันไม่ได้มีแค่แอปนี้นะคะที่เป็นประเด็นอยู่ทุกวันนี้มันก็มีหลักๆหลายแอปพลิเคชันที่เราต้องจ่ายเงินเข้าไปเพื่อเราจะได้รับชมตรงนั้น
ค่ะ อืม
อืม
ที่ไม่ใช่แอปฟรีอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอเตย search เข้าไปในกลุ่ม อันนี้คือเมื่อเมื่อก่อนเตยเคย Subscribe หรือว่ามีเพื่อนจากกลุ่มนี้แล้วก็ไม่เคยโดนโกงแต่ว่ากลุ่มเนี้ยคือพอเวลาผ่านไปอ่ะเขาก็แยกย้ายกันจนวันหนึ่งเตยอยากกลับมาดูเตยก็เลยเข้าไปในเอ่อ
อืม
Facebook แล้วก็ไป search หาจนไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งค่ะเขาขึ้นโพสต์ว่า เปิดบ้านหารกันเองใช้ได้ทุกอุปกรณ์ต้องการแค่สองคน
ค่ะ
อืม
ซึ่งโพสต์เนี้ยเขาเป็นการโพสต์ในกลุ่มค่ะเป็นกลุ่มเปิดนะคะทีเนี้ยก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะเลยเตยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเตยก็ไปคอมเมนต์แล้วก็ทัก
ครับ
inbox ส่วนตัวเขาไปว่ายังว่างอยู่ไหมคะ
อืม
ซึ่งเขาอะค่ะแทนตัวเองว่าเขาชื่อไอซ์
ค่ะ
เออ
โอเคคุณไอซ์เนี่ยเขาก็บอกว่ายังว่างอยู่นะแต่เดี๋ยวยังไงผมขอโทรคุยได้ไหมเพื่อเพื่ออธิบายว่า ของเขาเนี่ยจ่ายกี่บาท
อา
เพราะว่าเตยเคยบอกเตยคุยกับเขาว่าเดือนละหนึ่งร้อยห้าบาทใช่ไหมคะเขาบอกว่าของเขาเป็นโปรโมชั่น ซึ่งจะราคาถูกกว่านั่นหมายความว่าเขาว่าซื้อเป็นปี
ค่ะ
อืม
ใช่
อืม
คือตอนนั้นน่ะเตยคุยกับเขาว่าวันที่ห้ากันยาปีนี้ค่ะวันที่ห้ากันยาเขาก็โทรมาคุยเขาบอกว่าโอเคคุณเตยถ้าคุณเตยจะสมัครกับเขาเนี่ยตอนนี้เขาได้สมาชิกละสามคนเขาต้องการหนึ่งคน
อืม
เขาก็อ้างว่าคนเก่าทีวีเสียอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ผู้เสียหายทุกคนอ่ะโดนอ้างว่าทีวีเสียหมดเลย
ค่ะ
อืม
ใช่เขาจะใช้มุกเดิมค่ะทีเนี้ยเขาก็โทรมาบอกว่าโอเคคุณเตยผมอะซื้อเป็นแบบแพ็กเกจรายปีถ้าคุณเตยจะต้องการมา Subscribe ด้วยผมจะคิดค่าบริการแค่เดือนกันยาถึงเดือนธันวา
อืม
เป็นเงินสามร้อยเก้าสิบแปดบาท
อืม
แล้วเขาก็ให้อีเมลเพื่อเข้า แอปพลิเคชันนั้นพร้อมกับรหัสเตยก็เข้าไปเตยก็สร้างโปรไฟล์ของเตยเข้าในแอปพลิเคชันนั้น
ครับครับ
เข้าได้แล้วเขาก็ดึงเตยอะค่ะเข้าไปในกลุ่ม Facebook ซึ่งมีเขาเดิมทีที่เป็นหน้าม้าอยู่แล้วสามคน
ค่ะ
เออ
ซึ่งเขาจะแทนตัวเองว่าคนหนึ่งชื่อไอซ์คนหนึ่งชื่อกล้องแล้วก็คนหนึ่งชื่อหยิน
อืม อืม
สามคนนี้เป็นหน้าม้าซึ่งเตยอะไม่รู้ว่าเขาเป็นหน้าม้าแต่เขาจะมีพูดคุยกับเราตลอด
ครับ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ทีเนี้ยถ้าข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นเตยไม่ได้สังเกตแต่พอตอนนี้มาสังเกตจะรู้เลยว่าโปรไฟล์พวกเนี้ยเขาจะล็อกโปรไฟล์ทุกคนเลยเนี่ยค่ะมันจะขึ้นว่า พงศกรล็อก his profile ประมาณนี้ใช่
โอ้พอเราจะเปิดเข้าไปเจาะลึกข้างใน
ถูก
ดูไม่ได้แล้วดูได้แค่บางส่วน
ดูไม่ได้เขาจะใช่ค่ะเขาจะล็อกโปรไฟล์ค่ะ
อืม ฮะ
ทีนี้พอหลังจากนั้นพอโทรคุยกันว่าโอเคเราโอนยอดแรกนะสามร้อยเก้าสิบแปดบาทที่จะสามารถดูได้เดือนกันยาถึงเดือนธันวาเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
หลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเขามีการ
ครับ
capture หน้าจอของแอปพลิเคชันว่าเขาได้รับการแจ้งเตือนมาว่า ยอดแรกที่เราจ่ายไปสามร้อยเก้าสิบแปดบาทเนี่ยแอปพลิเคชันไม่ตัด
อืม
อืม
เขาต้องการให้เราโอนยอดสองเป็นจำนวนเงินแปดร้อยสามสิบสี่บาทเพื่อใช้งานได้จนถึงปีหน้า
อ๋อ
เตยอยากจะอยู่ยาวๆอยู่แล้วค่ะเตยก็เลยโอนแปดร้อยสามสิบสี่บาท
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยปัญหามันอยู่ที่ว่าแล้วยอดแรก สามร้อยเก้าสิบแปด บาทที่เตยโอนไปล่ะ เขาบอกว่าเขาจะทำการ refund ให้ เ
อืม
อา
นี่ยแหละค่ะ เป็นในการของ refund เนี่ยแหละค่ะ เป็นที่เขาหลอกให้เราโอนเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ทีนี้พอหลังจากที่เตยโอนเงินยอดสองไปเนี่ยแปดร้อยสามสิบสี่ บาท Netflix เตยก็ยังดูได้ เขาก็ยังไม่ได้บล็อก
ค่ะ
แต่เรื่องทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นภายในแค่ สาม วันกับ
อืม
อืม
เงินหมื่นเจ็ดพันค่ะ
ค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นเขา cap ว่าเขาได้รับอีเมลจาก PayPal จาก
ครับ
อืม
แอปพลิเคชัน PayPal ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันต่างประเทศที่เอาไว้เติมเกมอะไรประมาณนี้ค่ะว่า
ค่ะ
เขาได้รับเมลจาก PayPal มาว่ากำลังจะ refund ยอดให้เรานะ แต่เราอะต้องเติมเงินเข้าไปก่อน
อืม
อืม
เติมไปใน PayPal เนาะ
เขาบอกว่าต้องเติมเข้าไปใน
อืม
PayPal แต่ทุกครั้งในการโอนเงินนะคะเขาจะทำ คิว อาร์ code ให้เราสแกน
ค่ะ
โอ
อ๋อ
้
ใช่ตอนอืม
ค่ะคุณเตยค่ะ เวลาที่โอนเงินเข้าไปในระบบ PayPal แล้วเนี่ย จากหลัก สามร้อย กว่าบาท ไปจนถึงหลักหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
สาม วันเนี่ย
ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจโอนเข้าไปแล้วตอนที่โอนเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
มีระบบตัวตนไหมคะ ระบุตัวตนไหมว่าชื่ออะไรเป็นใครค่ะ
เพราะว่าตอนที่ทั้งหมดทั้งมวลที่โอนไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ refund คือเขาจะ
อืม
cap อีเมลแล้วเขาก็ส่งอีเมลเข้ามาหาเตยซึ่งมันเป็นอีเมลปลอม
อืม ครับ
ซึ่งอีเมลอ่ะเขาจะเอารูป PayPal มาแปะแล้วก็เป็นอีเมลที่ชื่อว่า at service อะไร PayPal
เออ
ยาวๆอะค่ะ
อ
เออ
ถ้าเรากด
า
drop down ลงมาเราจะเห็นว่าโดเมนมันคือ
ค่ะ
at gmail dot com ซึ่งเป็นอีเมลปลอม
อืม
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะเตยไม่ได้เอะใจเลยเพราะไม่คิดว่ามิจฉาชีพจะมาในรูปแบบนี้
ครับ
ค่ะทีนี้ในการโอนเงินเข้าไปถึงเก้าครั้งเนี่ยก็นั่นแหละค่ะเขามาจากการที่ส่งอีเมลมาแล้วก็มีสามคนในกลุ่มมีคนหนึ่งเขาบอกว่าอ๋อรู้แล้วทำไมเงินไม่
ครับ
refund ให้น้องเตยสักทีเป็นเพราะว่าบัญชีที่น้องเตยใช้โอนธนาคารสีม่วงเนี่ยไม่มีบริการ
ค่ะ
เอ็น ดี ไอ ดี
อ๋อก็อ้าง
อ้อ
เขาก็สร้างเป็นเรื่องราวหลายๆอย่างซึ่งเตยเชื่ออย่างหนึ่งก็คือมันมีอีเมลส่งมาหาเตยโดยตรงแล้วก็
อ้างแบบนั้น ค่ะ อืม
อา
คนในกลุ่มอะเขาก็ช่วยกันพูดว่ามันเป็นแบบนี้แหละของผมปีที่แล้วก็ก็โดนแบบไม่ใช่ได้โดนสิปีที่แล้วก็เป็นเดี๋ยวก็ได้เงินคืนแล้วก็เขาก็มีการแคปคือเขาแต่งรูปอะค่ะทุก
ค่ะ
อาๆ
อย่างเลยเราก็เลยเชื่อแล้วเขาก็โทรคุยกับเราตลอด
อ๋อ แล้วแบบนี้ครับ พอดีว่ามีพูดถึงเรื่องของอีเมล เดี๋ยวถามดรโกเมนหน่อย
อืม ค่ะ
รูปแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น phishing หรือเปล่าฮะ เลียนแบบ
อืม
เอ่อ เป็นอีเมลของ PayPal ตัดแต่งเอาโลโก้มาฝังเอาไว้ แล้วก็ส่งลิงก์มาให้อย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ก็อันนี้เป็นเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าอีเมลเนี่ยส่วนใหญ่ปลอมปลอมแปลงได้
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แล้วก็รูปก็ไปโหลดจากโลโก้ Netflix บนอินเทอร์เน็ตก็เอามาเอามาติด แล้วก็ทำอะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็เขาส่งอีเมลมามีการโทรคุยกัน
ครับ
ส่วนที่อยู่ในไลน์กรุ๊ปเนี่ยนะครับเอ่อไอ้เข้าทุกอย่างมันอวตารสร้างได้หมดนะครับ ก็เข้ามาช่วยคอมเมนต์ช่วยมาทำอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เป็น เป็นสิ่งที่มิจฉาชีพสามารถจะทำ
อืม
เออ
นะครับอันนี้ต้องบอกว่า ในเคสนี้เนี่ยก็ยังยังโชคดีนะครับ ที่ โดน โอนเงินไม่เยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเป็นเคสอื่นเนี่ยก็ให้คุณกดลิงก์หรือโหลดแอปพลิเคชันเนี่ย
อืม
ผมว่ามันจะรุนแรงมากกว่านั้นมากกว่านี้นะครับก็ก็
อืม
ค่ะ
ต้องบอกว่า เอ่อ อย่างแรกเลยก็คือพอเวลาเราคุยกันใน ไลน์ กรุ๊ปเนี่ย นะครับ ไลน์ กรุ๊ปหลายๆท่านก็จะเห็นว่าเอ่อจะมีแอดมินเพจแอดมินกรุ๊ปดู
ครับ ครับ
มีใครไม่รู้โผล่เข้ามาเนี่ยแอดมินก็ได้ดูอันนี้ไม่ใช่พรรคพวกเรา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดในไลน์กรุ๊ปที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคน
อืม
control ให้แล้วก็เขาจะ add เพื่อนหรือว่า add ใครก็ตามเข้ามาเนี่ย คือ เราก็ไม่รู้ว่าตัวตนเขาเป็นยังไงอาจจะเป็นคนเดียวเนี่ยนะครับเป็นทั้งแอดมินและอีก
อืม
ค่ะ
ยี่สิบคนเนี่ยก็คือมีโทรศัพท์อีกยี่สิบเครื่องเอาไว้ตอบเพื่อที่จะ เอ่อเอาไว้หลอกเหยื่อแค่คนเดียว
อืม
ก็ก็ทำได้ครับ
ค่ะ อาจารย์โกเมนค่ะ ทีนี้จุดสังเกตของคุณเตยก็คือบอกว่าเวลาที่ได้รับอีเมลจาก PayPal ปลอม ไม่ได้ดูว่านามสกุลนั้นเป็น ดอท คอม หรือว่า แอท จีเมล ดอท คอม ทีนี้ถ้าเราจะมีการตรวจสอบเวลาที่ได้รับอีเมลแบบนี้เข้ามา บางทีรูปลักษณะไปก๊อปมาอีกทีนึง ใช้ชื่อคล้ายๆกัน เราจะมีวิธีการตรวจสอบยังไงบ้างคะ
เออจริงๆนะครับถ้าเกิดเวลาที่เราดูอีเมลเนี่ยหัวอีเมลที่ที่เป็นเอ่ออะไรก็ตามที่เป็น header เนี่ยนะครับ จีเมล ดอท คอม เนี่ยคือทุกพวกนี้มันปลอมได้หมดนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นพอปลอมได้หมดปุ๊บเนี่ยการดูว่ามันเป็น จีเมล ดอท คอม หรือเป็นอะไรเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
อืม
ครับ
นะครับคุณต้องไปเปิด header ข้างในหรือถ้าเกิดทางเทคืนิคก็ต้องไปดูว่าเออไปเช็คดูว่าหมายเลข
อ ม
ไอ พี ที่ส่งมาอย่างนี้เนี่ยเออมาจาก ไอ พี ของ Gmail จริงหรือเปล่าหรือทำอะไรพวกนี้ซึ่งการเช็คพวกนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องเรื่องยุ่งยากมนุษย์ปุถุชนทั่วไปไม่ไม่
ค่ะ
โอ้
ไม่ทำอยู่แล้วนะฮะ
อืม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นคือหลักการก็คือว่า เออ เราถือว่าเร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 าไม่เชื่อไว้ก่อน
ค่ะ
ว่าเออ สิ่งที่อีเมลที่ส่งมาจากจากจากของอันอื่นเนี่ยมันจะเป็นของจริง
ฮะ
อืม
นะครับพอเราไม่เชื่อปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเราก็จะรู้สึกว่าเออเฮ้ยอันนี้มันไม่น่าใช่แล้วล่ะว่ามีการส่งมาจะทำนู่นนั่นนี่เหมือนกับว่าจะให้โอนเพิ่มหรือทำอะไรพวกนี้
ค่ะ
นะครับอันนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่เอ่อ
ครับ
เรียกว่าการตระหนักของเราล้วนๆครับ
เออก็ต้องเอะใจฮะเดี๋ยวคุยกับคุณคุณเตยต่อ เพราะว่าเรื่องยังไม่จบอ่าอันนี้ถามแบบตรงไปตรงมาฮะ
ค่ะ
เพราะจากแรกเนี่ยตอนแรกๆคือว่ามัน
ค่ะ
จ่ายเพียงแค่หลักร้อย แ
ค่ะ
ต้อง
ต่การที่เราเสียเงินไปถึงเป็นหลักเกือบ สองหมื่น บาทเนี่ยเป็นเพราะว่าเราต้องการได้รับเงินต้นคืนหรือเปล่า
ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
นั้นกลวิธีของเขาน่ะเขาพยายามพูดกับเราคุยกับเราจะเป็นข้อความหรือว่าทางเสียง เขามีกลวิธียังไงครับ
เขาอย่างแรกเลยนะคะหนึ่งเลยที่เตยอ่ะยังโอนเรื่อยๆเพราะว่า Netflix อ่ะเตยยังไม่โดนบล็อก
อืม
เตยยังใช้งานได้อยู่นั่นหมายความว่าเขาไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนที่เตยคิดตอนณตอนนั้นนะคะ
เออ อืม
ค่ะ
แล้วคนในกลุ่มเนี่ยเขาก็ยังคุยตลอดแบบคุยประมาณว่าอุ้ยช่วยดูหน่อยสิได้รับอีเมลอีกแล้วคุณเตยโอนไปแล้วทำไมมีเมลมาอีกนะ
อืม โอ้มาไซโค
อ่าคนในกลุ่มก็จะบอกเอ้ยธรรมดาเพราะว่าเราก็เคยนี่ปีที่แล้วเราก็ได้เงินคืนนี่คุณเตยโอนเลยและอีเมลที่เขาส่งมาเนี่ยมันจะเป็นการเร่งรีบค่ะคุณเดียวแบบมันจะมีคำลงท้ายว่ารีบทำรายการภายในสามสิบนาทีเพื่อได้รับเงินคืนอะไรประมาณนี้
อืม ค่ะ
อ๋อมีเขียนข้อความมา
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมถามนิดนึงว่า คิว อาร์ Code ตรงนั้นเนี่ยคือว่าเขาให้เราสแกนไป
ถูกต้องค่ะทุกครั้งที่ทำทุกครั้งที่โอนเงินใช่ไหมคะอ่าเขาสมมติว่าอ่าอย่างอันแรกเนี่ยเขาจะมี คิว อาร์ อ่าเขาจะส่งอีเมลมาพอเตยเห็นอีเมลปุ๊บเตยก็ถามว่าพี่คะทำไมยังต้องโอนอีกคะคุณเตยรีบรีบทำรายการเลยครับเดี๋ยวมันไม่ทันเวลา
อืม เร่งเร้า
อืม
แล้วเขาก็ส่ง คิว อาร์ code มาแล้วเตยก็สแกน
โอ้แล้ว
สแกน คิว อาร์ code
ตอนที่สแกน คิว อาร์ Code นี่มันขึ้นยังไงฮะเป็นธนาคารให้กรอกตัวเลขหรือยังไง
ขึ้นพอเตยเอาแบงค์ม่วงของเตยสแกนปุ๊บก็แค่ใส่รหัสของเตยแล้วก็โอนได้เลยเด้งไปเลยค่ะ
เด้งไปเลย เดี๋ยวถามความปลอดภัยจากอาจารย์โกเมนนิดหนึ่งฮะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้ คิว อาร์ Code เนี่ย มีความเสี่ยงไหมฮะเพราะบางที
คือ เวลาเราสแกน คิว อาร์ code นะครับ สแกนปุ๊บเนี่ยมันต้องข้างในมันต้องมีชื่อว่าคุณโอนไปให้ใครหรือเป็นอะไรพวกนี้มันคงไม่ไม่ไม่มีธนาคารไหนหรอกครับว่าแม้กระทั่งเราโอนโอนเงินสแกนเสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปมูลนิธิหรืออะไรไปช่วยน้ำท่วมหรืออะไรที่
เออ
อืม
ที่มันมีหลอกเนี่ย
อืม
มันก็ยังมีการชื่อขึ้นมานะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดสมมุติว่าคุณคุณจะใช้เป็นพร้อมเพย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยใส่เบอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้มันก็จะมีขึ้นขึ้นมาอันนี้เป็นมาตรฐานหลักของ
อืม
ของธนาคารนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งในเคสนี้ผมคิดว่า จริงๆ ก็ไม่แน่ใจอะว่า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  Netflix เวลาสแกนจ่ายของ Netflix มันจะขึ้น Netflix หรือเปล่าหรือเป็นชื่อคนหรืออะไรพวกนี้อันนี้ต้องไปเช็คดูอีกทีแต่ผมได้เชื่อว่า
ฮะ
ทุกครั้งที่มีการโอนเงินเนี่ยตัวธนาคารเองเนี่ยคือมันเป็นหลักสากลว่า เราจะต้องเห็นชื่อผู้ที่รับเงินเสมอ
ครับ
นะครับแล้วก็เลขบัญชีจำนวนเงินเนี่ย มันไม่ใช่บอกว่าเออคุณจะโอนแบบ ไปหาใครก็ไม่รู้เนี่ยที่มันตรวจสอบไม่ได้เนี่ยอันนี้น่าจะเป็น
อืม
ปัญหาของธนาคารที่ที่ที่ถ้าเกิดมันมีเกิดขึ้นนะครับธนาคารก็คงจะ ลำบากครับแต่คาดว่ามันไม่น่าจะมีครับ
ค่ะ
โอ้อาจารย์จะมีมีคนมาคอมเมนต์ที่ในสื่อโซเชียลผมบอกว่าเขาโดนมาเหมือนกัน หลักหมื่น
ครับ
นี่แสดงว่าระบาดมาก
คือตอนนี้พอพอเตยทำคลิป TikTok เพื่อเตือนภัย
ครับ
ค่ะ
เพราะเตยก็เรียนแบบคนเดียว
ครับครับ
<laughs> พอทำคลิปเตือนภัยไปปุ๊บตอนนี้เตยมีผู้เสียหายที่ติดต่อเข้ามา
เออ
อืม
ตอนนี้ประมาณยี่สิบคนได้และมูลค่าความเสีย
ค่ะ
โอ้
หายจากคนคนนี้ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดแสน บาทแล้ว เจ็ดแสน
โอ้ แสดงว่าตอนนี้รู้ตัวของคนที่ก่อเหตุแล้ว และทางคุณเตยดำเนินคดีหรือว่าดำเนินการยังไงต่อคะ
พอตอนนั้นพอเตยโอนไปเก้าครั้งอ่ะเตยตอนนั้นยังไม่รู้นะคะว่าโอนไปเก้าครั้งเตยเลยรู้สึกว่าปรึกษาเพื่อนดีกว่า
อืม ค่ะ
พอปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็เลยบอกว่าเอ้ยโทรหาน้องคนนึงสิเพราะเรามีน้องคนนึงเคยทำงานที่แอปพลิเคชันนี้พอเราโทรหาน้องบอกว่า พี่เตยโดนมิจฉาชีพนะเพราะ
อืม
อืม
น้องเช็คให้เราว่าอีเมลที่พี่เตยใช้เข้าบริการแอปพลิเคชันตัวเนี้ยเขาไม่ได้หักค่าบริการผ่านระบบ
ครับ
PayPal อะไรไม่เกี่ยวเลยเขาหักเขาเขาหักผ่านบัตรเครดิต
ค่ะ อืม
ดังนั้นเราโดนแน่ๆแต่เขาก็ยังไม่บล็อกเรานะคะตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้
ค่ะ
อืม
เฉลยว่าเรารู้แล้วนะเราก็คือไปสอนอเพื่อแจ้งความ
ครับ
ค่ะพอแจ้งความเสร็จปุ๊บตอนนี้ถึงรู้เลยว่าเก้าครั้งแล้วแล้วที่โอนไปมีทั้งชื่อคนพม่าและชื่อคนไทย
ยังไม่จบนะครับคุณฟังครับช่วงนี้ไปพักกันก่อนแล้วกันนะฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามรับฟังรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นกับผมเดียวตุดิเดชกามเหลือหรือว่าธันชนนท์งามเหลือกันต่อนะครับสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ RmuttNews พิกัดข่าวเด่นนะครับกับผมเดียวธิเดชงามเหลือหรือว่าธันชนนท์งามเหลือนะครับไปฟังกันต่อนะฮะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภัยออนไลน์ซึ่ง RmuttNews ของเรานั้นนะถือว่าเราก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะไปฟังบางช่วงบางตอนเลยนะครับ โอ้นี่แสดงว่าเป็นบัญชีบุคคลที่
โอ้
ของเตยเนี่ย
เป็นบัญชีม้า
ของเตยเป็นบัญชีบุคคลแต่ว่าของคนอื่นๆผู้เสียหายคนอื่นตอนนี้ที่รวมกันบัญชีม้าค่อนข้างเยอะคือน่าจะ ห้าสิบหกสิบ ได้ที่
โอ
อืม
เป็นบัญชีม้าซึ่งมีทั้งชื่อคนไทยชื่อคนพม่าชื่อคนอาหรับแล้วก็ห้างหุ้นส่วนจำกัด
้
มีการติดต่อกลับมาเพื่อที่จะเยียวยาหรือว่าขอเคลียร์ส่วนที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทบ้างไหมคะ?
จริงๆมีค่ะเพราะว่าพอเตยไปแจ้งความเสร็จแล้วใช่ไหมคะเตยได้ทำการเตือนภัยผ่านทางช่องทางโซเชียลทั้ง TikTok แล้วก็ในกลุ่มทุกกลุ่มเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นหันบ้าน Netflix หันบ้านนี่หรืออะไรเงี้ยคือเราไปโพสต์ว่าเราโดนนะ
ครับ
หลังจากนั้นทุกคนก็คือทักมาว่าโดนแบบเดียวกันแล้วทีเนี้ยพอเตยกลับต่างประเทศไปเตยก็มีการโทรกลับมาหาทางคุณตำรวจว่ามีความคืบหน้าไหม
อืม อืม
แล้วทางพนักงานสอบสวนท่านนั้นเขาก็บอกว่ามีคนติดต่อมาเพื่อต้องการจะมาใช้เงินเราของเตยคนเดียวนะคะหมื่นเจ็ด
ค่ะ อืม
ฮะ
เตยจะรับหรือไม่รับ
อ๋อแล้วคุณเตยว่าไงฮะ
เตยก็ตกใจว่าคุณตำรวจดำเนินการแล้วหรอทำไมถึงมีคนจะมาจ่ายเงินให้เราขอทราบชื่อได้ไหมคะว่าใคร
อืม
เออ
จะมาคุณตำรวจบอกว่าเขาไม่สะดวกที่จะบอกชื่อเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนการทำงานของเขา
ครับครับ
อืม
เตยก็เลยถามว่าอ้าวแล้วถ้าเตยไม่รับเงินแล้วจะยังไงต่อเพราะว่าถ้าเตยรับเงินไปปุ๊บในอนาคตเตยเป็นบัญชีม้าทำยังไง
อืม
อืม
จู่ๆใครก็ไม่รู้โอนเงินเข้ามา
ฮะ
อ่ะทีเนี้ยมันมันเลยรู้สึกว่าเตยไม่รับเงินจะยังไงต่อคะเขาเลยบอกถ้าคุณไม่รับเงินผมก็จะตามจากบัญชีม้าที่คุณโอนไปแต่ก็ต้องใช้เวลาเพราะว่างานเยอะแล้ว
ค่ะ
โอ้
ก็กว่าจะรอ statement จากทางธนาคาร
ครับ
ก็ก็ต้องรอไปคือลักษณะของตำรวจแต่ก็เข้าใจว่างานเขาเยอะแต่ว่าการที่จะให้เรารับเงินจากใครก็ไม่รู้
อืม
no name อันนี้เราก็ไม่กล้ารับพูดพูดจากใจ
อืม
โอ้นี่เขาเอะแล้วนะเพราะไม่รู้
ค่ะ
ใช่
ว่าปลายสายนั่นนะคือว่าเป็นตำรวจจริงด้วยหรือเปล่า
ใช่
อาอาจารย์โกเมนช่วยประเมินหน่อยฮะ จู่ๆเหมือนมีคนมามาขอเคลียร์จะจ่ายตรงนี้
จริงๆตำรวจจริงค่ะ
อ๋อตำรวจจริงใช่ไหมโอ้โห
เพราะว่าเตยเตยอ่ะมีเบอร์โทรของคุณตำรวจจากจาก
เออ
อืม
ที่เราไปแจ้งความ
เมมเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่จากจากที่เราไปแจ้งความคือพอเตยคุยกับกับเขาทางโทรศัพท์เตยเอะใจมากว่าใครหรอที่จะมาใช้เงินให้เราเตยเลยนั่งเครื่องกลับไปหาเขาที่สอนอ
ตรงนะ ครับ
อืม
ไปคุยกับเขาที่สอนอเขาก็ยังไม่บอกว่าใครซึ่งตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้แล้วคนที่
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ
จะมาใช้เงิน
แต่ว่าทางคุณเตยยืนยันว่าจะดำเนินคดีหรือจะรับเงินตรงนั้นคะ
ไม่ค่ะเตยรู้สึกว่าเตยจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะว่า
อืม
เพิ่งเมื่อวานก็มีคนทักมาว่าโดนอีกแล้ว
โอ้
อืม
แล้วแล้วมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ
โห
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
งั้นอยากให้อาจารย์เตือนภัยสักนิดหนึ่ง เพราะว่าแพลตฟอร์มที่ต้องเสียเงินเข้าไปชมเสียค่าสมัครที่จะเข้าไปดูภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยตอนนี้มีหลายช่องทางมากๆ แล้วก็อาจจะมีผู้เสียหายในลักษณะกรณีอย่างคุณเตยอีก ประชาชนทั่วไปควรจะต้องระมัดระวังยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับก็ต้องบอกอย่างแรกนะครับเอ่อของถูกของฟรีไม่มีจริงในโลกอาจจะมีอย่างอื่นแทรกเข้ามานะ
อืม
อืม
ครับแล้วก็แน่นอนแหละว่าเอ่อ บางทีเนี่ยเราอยากจะได้ของถูกแต่ว่ามันก็มีแลกมาซึ่งความเสี่ยงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหมายเลขบัตรเครดิตหมายเลขบัญชีของเราเนี่ยนะครับเอ่อมันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ามีเงินหรือว่ามีเครดิตอะไรอยู่ในนั้นเนี่ยเอ่อมูลค่าสูงมากกว่าไอ้สิ่งที่เราจะไปแลกมากับพวก Account ฟรีหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็ต้องบอกฮะว่าการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะต้อง
ครับ
เอ่อตระหนักหรือชั่งใจกันหน่อยว่าเอ่อการที่เราจะโอนไปหรือทำอะไรพวกนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างครับ
ครับโอ้นี่ต้องขอบคุณมากแต่ว่าอาจารย์โกเมนยังอยู่นะขอบคุณคุณเตยด้วย
ค่ะ
ค่ะ
รบกวนทำคลิปเตือนภัยต่อไปแล้วกันนะ
เดี๋ยววันนี้จะบินกลับคูเวตมาเลย
มาเป็นเครือข่ายเดียวกับเรานะ
ใช่เสร็จจากนี้
เตือนภัยปุ๊บเดี๋ยวจะบินกลับไปทำงาน
อ๋อเห
<laughs>
เลย
รอฮะ
กลับเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณเตย
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งนะที่ต้องให้อาจารย์โกเมนนะอยู่ช่วยกันก่อนนะครับเนื่องจากว่ามีผู้เสียหายครับเขาอ้างว่าบัญชี Lazada ของเขาเนี่ยถูกแฮ็ก แล้วก็ถูกแฮ็กไปซื้อแบบเป็นพวกบัตรเติมเกมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะทีนี้ในเรื่องนี้เป็นยังไงครับไปติดตามจากสกู๊ปนี้ก่อนนะจากคุณวินิสาศรีรื่นแล้วมานั่งคุยกันต่อครับ
ตัวแทนผู้เสียหายร้องทีมข่าวรายการสถานีประชาชน หลังถูกแฮ็กบัญชี Lazada ส่งผลให้บัญชีธนาคารที่ผูกไว้กับแอป Lazada Wallet ถูกหักซื้อสินค้าอัตโนมัติ โดยทางเจ้าของบัญชีไม่ได้เป็นผู้สั่งซื้อสินค้าแต่อย่างใด จากข้อมูลผู้เสียหายส่วนใหญ่พบเงินในบัญชีถูกตัดซื้อบัตรเติมเกม ราคาตั้งแต่ สองพัน บาทจนถึง ห้าพัน บาท นายเอหนึ่งในผู้เสียหายเล่าว่าหลังจากผ่านมากว่า สอง วันถึงทราบว่าบัญชีธนาคารที่ผูกไว้กับ Lazada Wallet ถูกตัดจ่ายค่าบัตรเติมเกมไปทั้งหมด สี่ คำสั่งซื้อในครั้งเดียว รวมเป็นเงินกว่า สองหมื่น บาท จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงอยากออกมาเตือนภัย และให้ทางบริษัท Lazada ชะลอการตัดวงเงินหรือโอนเงินให้กับทางร้านค้า รวมถึงปรับปรุงระบบให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
พอหลังจากทราบเรื่องแล้วผมก็ได้มีการไปแจ้งความที่ สถานีตำรวจครับ แล้วก็มีการขอข้อมูลเอกสารจากทาง Lazada เกี่ยวกับว่าแบบ ร้านหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีของที่เราโอนไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นยังไง แล้วเสร็จปุ๊บผมก็มีการแจ้งไปทางกับร้านค้าว่าร้านค้าเนี่ยมีการส่งโค้ดเติมเงินเนี่ยที่มีการสั่งซื้อไปเนี่ยเข้าไปที่อีเมลไหนเป็นโค้ดอะไรบ้างแล้วก็แจ้งเขาไปว่าแบบเหมือนเราโดนมิจฉาชีพนะอะไรเงี้ยเขาเลยให้ความร่วมมือในการที่ให้โค้ดให้ serial number ของบัตรเติมเงินนั้นมา แล้วพอเราผมมาได้ serial number กับบัตรเติมเงินบัตรเติมเงินนั้นมาแล้วผมก็เลยแจ้งไปทางบริษัทของบริษัทเติมเงิน ว่า ผมมาจะขอข้อมูลเขาก็เลยให้คำแนะนำมาว่างั้นผมต้องไปทำการแจ้งความกับสถานีตำรวจอีกรอบนึงเพื่อขอหมายเรียกเอกสารจากทางบริษัทเขา เพราะผมก็อยากทราบว่าโค้ดเนี้ย serial number เนี้ย มีการเอาไปเติมเงินที่บัญชีไหน เพราะว่าก็แต่เราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าจริงๆแล้ว serial number เนี้ยจริงๆมิจฉาชีพอาจจะเอาไปขายต่อให้คนอื่นอีกทีก็ได้ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เบื้องต้นพบมีผู้เสียหายกว่า สิบเจ็ด คนที่ถูกแฮ็กบัญชีในลักษณะเดียวกัน โดยส่วนใหญ่มีการสั่งซื้อเป็นบัตรเติมเงินและบัตรเติมเกม รวมมูลค่าความเสียหายกว่า สี่แสน บาท จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางผู้เสียหายจึงอยากให้ทางบริษัท Lazada ปรับปรุงระบบให้มีความปลอดภัยและอยากเตือนประชาชนทั่วไปว่าอย่าได้ผูกบัญชีธนาคารไว้กับแอปพลิเคชันต่างๆเพื่อป้องกันมิจฉาชีพ วรรณิสา ศรีรื่น ไทย พี บี เอส รายงาน
เพื่อเป็นประโยชน์ต่อทางสาธารณะนะครับ แล้วก็บอกว่าต้องได้รับการตอบรับ คำชี้แจงจากทาง Lazada ด้วยเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวจะมีการอ่านรายละเอียดคำชี้แจงให้ฟังกันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ
แต่อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่จะต้องมาพูดคุยกันคือจะมีกลุ่มผู้เสียหายเขารวมกลุ่มกันแต่วันนี้ส่งตัวแทนมาพูดคุยในรายการนะคะท่านแรกค่ะคุณ เอ ถูกแฮ็กบัญชีเสียหายไปกว่า สี่หมื่น บาทค่ะ ท่านที่สองค่ะคุณ บี ค่ะถูกแฮ็กบัญชีเสียหายไปกว่า สี่พัน บาทค่ะ และท่านที่สามค่ะจะมาช่วยเหลือผู้บริโภคนะคะท่านนี้ค่ะคุณภัทรกรที่ปุญญรัตน์ค่ะรองหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิสภาผู้บริโภคค่ะและอาจารย์โกเมนพิบูลโรจน์ค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ยังอยู่ให้ความช่วยเหลือกับพวกเรานะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีนะครับ
ขอถามผู้เสียหายท่านแรกค่ะ คุณเอค่ะ ก่อนหน้านี้ได้ผูกบัญชีไว้กับทาง Lazada เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไหมคะ แล้วตอนที่ตอนที่กลายเป็นผู้เสียหายถูกตัดเงินออกไป เราทราบได้ยังไงคะ
เอ่อตอนที่ทราบว่าเป็นผู้เสียหายใช่ไหมครับ คือตอนนั้นไปทำงานครับ แล้วก็เห็นโทรศัพท์เด้งขึ้นมาว่ามีเงินออก ออกไปธนาคารสีเขียว
อืม
พอเด้งออกไปธนาคารสีเขียวปุ๊บ ผมก็โทรไปเช็คว่าเป็นเงินเด้งออกไปไหน ธนาคารสีเขียวแจ้งว่าเด้งออกไป Lazada
อืม
แต่ตอนนั้นสี่ทุ่มครึ่งแล้ว Lazada ก็ปิดให้บริการของ call center ไปแล้วครับ ก็เลยให้ธนาคารเขียวระงับบัญชีก่อน
อืม
พอระงับบัญชีเสร็จปุ๊บ ผมก็ไปแจ้งความในคืนนั้นเลยตอนเที่ยงคืน ผมก็ไปแจ้งความ แล้วผมก็พยายามเข้าพยายามเข้าในตัวแอปอะครับ พอเข้าไปปุ๊บเข้าไม่ได้ เพราะว่ามันเบอร์โทรอะมันไม่ใช่เบอร์เบอร์เดิมแล้ว มันเป็นเข้าอีกบัญชีหนึ่งแต่ว่าเป็นเบอร์เบอร์ผม
อืม
ค่ะ
พอเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็เป็นอีกบัญชีหนึ่งพอเป็นอีกบัญชีหนึ่งมันก็แจ้งเรื่องอะไรไม่ได้ว่า
อืม
เกินจากแอค
มันเงินมันออกไปจากบัญชีนั้น
ค่ะ
ตอนพอตอนเช้ามา เอ้ยยังไม่ตอนเช้า คือพอพอเด้งไม่ได้ใช่ไหมครับ ผมก็พยายามที่จะกลับไปเข้าทางอีเมล
อืม
พอเข้าทางอีเมลได้ พอเข้าไปเสร็จมันมีให้กดกดว่า freeze บัญชี เนื่องจากมีคนเข้ามาใช้บัญชีเรา เราก็กด freeze บัญชีไปปุ๊บ พอกด freeze บัญชีตอนเช้ามาผมก็กะว่าจะโทรหา Lazada พอตอนเช้ามามีเงินเด้งออกจากธนาคารสีฟ้าอีก
ค่ะ
อีกบัญชีหนึ่ง
อืม
แล้ววันนั้นเป็นวันเงินเดือนเข้า
ค่ะ
อืม
เด้งออกไปอีกสองหมื่นกว่าบาทครับ
อ่าพอสมควรนะครับคุณฟังครับต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับขอบคุณวิทยุ แปดสิบเก้าจุดห้า ของเราด้วยนะฮะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับฝากติดตามด้วยเพจ Facebook นักข่าวภาคสนามนะครับรวมถึงครับช่องทางอื่นๆนะฮะในสื่อโซเชียลเช่น TikTok เดียโบรี่วันนี้ลาไปก่อนนะครับก็ใหม่ครั้งถัดไปครับสวัสดีครับ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official แอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ